เค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เหมือนภูมิมากเลยว่ะ
เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอะ เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านที่ผมโปทุกคนซึ่งตอนนี้เราอยู่กันใน Escape เป็นทุกคนใน Roblox ทุกคนก็เป็น Escape ในการหนีจากโรงเชือดเนื้อหรือโรงขายเนื้อทุกคน ก็เรียกคนเดินทุกคนใครตัวนั้นเองเย่ เย่ทุกคนเราก็จะมา Escape กันนะทุกคนก็คือหนีที่นี่ทุกคนนี่ก็เป็นแซลมอน นะจ๊ะ รู้สึกว่าคน แล่หมูคนนี้แบบแต่ตัวอ้วนมากเลยถูกไหม นี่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 หัวเม่งหัวเม่ง อีอีอีไปไปลงไปออกจากที่นี่กันดีกว่า โอเคทุกคนก็อยู่ในช่อง freeze freeze นี่แบบ freeze แบบพวกเนื้อหมูทุกคนก็ถ้า แบบมันจะเอาเนื้อแบบเน่าๆให้เราไปกินไม่ได้ก็เนื้อคนทุกคนประมาณนั้นมือเขาจะบอกเป็นอย่างนั้นทุกคนอ่าไปกันต่อไปกันต่อ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนพวกแบบน้ำแข็งทุกคนกำลังทิ่มลงมาถ้าแบบเป็นคนธรรมดาโดนทุกคนผมว่าน่าจะตายทุกคนเพราะว่ามันแหลมมากเลยโอเคโดนโคตรโหดข้ามแม่ครับเนี่ยไปเร็วๆก็หลังจากนี้ทุกคน จะลงไปที่แถวห้องเก็บเนื้อหรือเปล่า ไม่เอ้ยมี checkpoint ด้วยไม่เห็นไม่เห็น เคสตัวไปก็เป็นพวกแบบ ที่ทำความเย็นทุกคนแต่ประมาณว่ามันเสียๆแล้วมันแบบ พวกน้ำจากแอร์ทุกคนมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆเอ้าตุนตุนตายเลยแย่มากเลยตุนทุกคนตอนนี้เราได้อีกคนหนึ่งมาแล้วพี่เคพี่เคถึงไหนเราส่งเสียงหน่อยเรา
อะไรวะ
อ่าอ่าพี่เคพี่พี่พี่ไง
อะไร อะไร
ก็พี่ไงอ่า
อะไร อะไรพี่มาซื้อเนื้อให้แม่
เอาซื้อให้แม่เหรออ๋อแล้วพี่หลุดไปที่ได้ไงเนี่ย
เออ
ซื้อแล้วโดนจับมา
อ้าวก็ ร้านเนื้อร้านเนื้อมันปิดหลายร้านมากเลยวันเนี้ยไม่รู้เป็นไร
เออแล้วมาเจอร้านที่พี่รู้ป่ะนี่ร้านร้านเนื้อคนนะพี่รู้ป่ะเนี่ย เขาบอกมีเขาเขาหรือว่าเนื้อคนเอามาขายพี่ พี่มาซื้อได้ไงเนี่ย
อุ้ยน่าอร่อยนะอยากลอง
น่าน่าอร่อยนะพี่พี่ไม่เคยดูแบบพูดหนังสั้นหรอพี่เอาเนื้อคนมาทำอ่ะพี่แล้วตอนนี้เราอยู่กันในแบบฟาร์มวัวทุกคนอ่ะพี่เกพี่เกอ่ะพี่เคเราโชว์เลยพี่เค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เหมือนภูมิมากเลยว่ะ
เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ พี่รู้ป่ะว่าแบบ
โอ้
ผม
ตายแล้วด่านสุดท้ายอู
ผมแบบ ถึงผลถึงผลแต่แบบเป็นวัวพี่แต่ผมเป็นเนื้อวายผมเป็นวัววากิวนะพี่เออวัวชั้นดีเกรดอ้ายพรีเมียม ฮัลโหลทำไมมันตายวะฮัลไม่ใช่วะ
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ
เออแย่ว่ะแม่งมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา นั่นแหละทุกคนก็ต้อง
ทางไหน
ไต่ตามเหล็กไปทุกคนก็ประมาณว่าเราต้องหลบพวกไอ้
เบียดเบียดของโว้
เลเซอร์
อ้าวไม่ตาย
น้ำเมือกวัวจะป่ะพี่เอ พี่เราน้ำเมือกวัวนะพี่อาจจะทำให้แบบพี่แบบ
เออมันเป็น
เออ
เรียกว่าน้ำกรดของวัว
น้ำเมือกวัวดีกว่า เคยเห็นไหมวัวไหม
เองไม่ฉลาดเลยว่ะภูมิ
อ่ะ
อู้อ๋อมันวาเลียกัน
ไอ้พี่เคผมอยากโดนวัวกินว่ะ อยากตาย
เจ้าของเกมมันฉลาด
<laughs> ทุกคนเกมไม่ได้ไปต่อพี่เคพี่เคไม่รอดทุกคน ไม่พี่เค
โอ้ยแค่ไม่ได้แค่ไม่รอดไม่ไม่ใช่ไปไปตายซะหน่อยเออ
รู้สึกเอา เอาพี่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
พี่ร้องซะพี่เหมือนไปตาย
โอเคตัว เออเหมือนจะได้ตายไม่แค่ตัวแค่ตัวแม่งร้องไห้นะเคทุกคนก็เราต้องไปกันต่อทุกคนเราจะมีเท่านี้ตุนหนึ่งสองสามโดด
เออ
โดดโดดโดดโอเคทุกคนก็ คือก็ต้อง หมดสิทธิ์ไปนะแต่วันนี้พี่เค ก็
กลับไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านยังอร่อยกว่าเยอะ
เจอกันก็เตะเข้ามาอ้า ทำไมตายอ่ะแย่ว่ะเอ้ยผมตอนนี้ก็ ไปหมดละผมว่าจะไปแบบซื้อของสักหน่อยทุกคนเพราะว่า ไปกินไปกินอะไรนะต้องไปต้องทำกับข้าวกินเพราะแม่ผมไม่อยู่ทุกคนอ่ะก็ ไปมาทุกคนแป๊บเดียวหายก็หมดเลย <laughs> ไข่ตุ๋นกับพี่เคเคก็หมดเลยทุกคนอ่ะไปกันต่อทุกคนเอ้าตายทุกคน อ่ะเมื่อไหร่จะจบไหมครับ ตอนนี้เป็นเลือดทุกคนเป็นเลือดแบบ ระบายเลือดออกมาทุกคนเป็นเลือดประมาณแบบเลือดคนนี่เขาแบบพวกเขาแบบเอาเนื้อแบบเนื้อคนมาทุกคน มันก็จะเหลือเลือดใช่ปะล่ะ ถ้าเลือดไม่เอาไปแช่ก็เอามากิน มานั่นนะ โอเคครับเราตอนนี้เราต้องสไลเดอร์ลงไปใช่ปะ ปาโล let's do it ตมตมตมถึงไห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 มอ้าย ตายเลยมีลูกหมูอยู่ข้างล่างว้าวอ่ะรอดแล้วทุกคนข้างหน้าเป็น checkpoint สุดท้ายก็คือจบด่านทุกคนอ่ะไปกันดีกว่าก็ครับสำหรับคลิปในการเล่นเกมที่ต้องหนีออกจากร้านหมูแบบที่เอาเนื้อคนมาใช้ทุกคนเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ทุกคนก็แบบประมาณนี้ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นเอื้อมมือสุดท้าย